สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนากุมในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ช่วงนี้เป็น ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการโคจรยกย้ายราศีต่างๆ ในเรื่องของการงานการเงินความรัก ซึ่ง ภาพรวมในการโคจรย้ายราศีในเดือนนี้มีทั้งหมด สี่ ดวงครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปกำลังพอดี และมีดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบอีกแล้วนะครับ เนื่องจากดาวพุธนั้นโคจรไวต่อเนื่องมาจากเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำ ตัวหรือดาววาสนากำเนิดของเรานะครับ ก็คือดาวราหูนั่นเอง ดาวราหูยังอยู่ที่เดิมครับ กินระยะเวลาหนึ่งราศีต่อหนึ่งปีครึ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่มาพอสมควรแล้วประมาณปีหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็ยังอีกครึ่งปีเนาะจะ มีการโคจรย้ายราศีประมาณกลางปีหน้านะครับ ก็อยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งนิจนั่นเองนะครับ และยังเป็นตนุพันธุด้วยนะครับ ตนุพันธุหมายถึงตัวเราเกิดความเข้มแข็งเกิดความมั่นคงเกิด ความเสถียรเกิดขึ้นนะครับ มันมีทั้ง การเปลี่ยนแปลงและการมั่นคงขึ้นนะครับ คือฟังดูมันย้อนแย้งนะ เพราะอะไร ดาวราหูเป็นดาวธาตุลม หมายถึงไม่แน่นอน หมายถึงการเคลื่อนไหว การ movement และรวมถึงราศีของเราด้วย ราศีของคุณเป็นราศีกลางธาตุลม หมายถึงลมพัดแบบ ไม่มีวันหยุด ก็คือพายุนะครับ หรือลมบกลมทะเลที่มันอยู่แบบ เกิดขึ้นตลอดเวลา คือเสถียรหมายถึงการเกิดขึ้นที่ไม่ใช่ว่าพัดมาแล้วจบหายไปนะครับ แต่มันพัดแล้วพัดอีกพัดมาแล้วก็พัดไปอยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็เหมือนกับ มนุษย์ของเราที่มีการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละนะครับ ที่แบบว่าคือเกิดชาตินี้ชาติหน้าชาตินู้นเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าอยู่ในวัฏฏะสงสารกงกรรมกงเกวียนอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็คือ ไม่จบไม่สิ้น ทีนี้อ่ะมันเลยแทนด้วยทางธรรมว่าชรา ชราในที่หมายความว่าหลงนะครับ ดาวราหูคือความหลง ก็คือ หลง หลงในที่นี้มันหมายถึง หลงทั้งได้ทางดีและทางไม่ดีนะครับ คือเขาเรียกว่ากุศลกรรมและอกุศลกรรมก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะดาวทุกดวงเป็นดาวสีเทา ดาวราหูก็เช่นเดียวกันครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นข้อเสียก็คือจมกับอบายมุขทั้งปวง แต่ถ้าไปในทางดีก็คือสิ่งผิดกฎหมายด้วยเนาะ แต่สิ่งในทางดีก็จะยกตัวอย่างให้เห็นบ่อยๆครั้งก็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่สามารถ อ่าเขาเรียกอะไรสุดโต่งไปในทางธรรมจน การหลุดพ้นอย่างเงี้ยครับจากวัฏสงสารคือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยดีเวอร์ดีวังก็หมายความว่ามีทั้งดีดีแบบสุดๆและเสียแบบสุดๆด้วยนะครับ อ่ะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งให้มองเห็นภาพชัดที่เป็นดาวราหูด้านร้ายก็คือองคุลิมานนะครับองคุลิมานคือที่ที่เราตามประวัติพระพุทธศาสนาก็คือตัดนิ้วถูกไหมครับคือแบบว่า ได้รับ เขาเรียกว่าการสื่อสารหรือได้ยิน สักอย่างนะครับจำไม่ได้เพราะเคยเรียนมาสมัยเด็กๆเนาะก็หมายความว่าตามพระพุทธศาสนานั่นแหละนะครับก็คือว่าถ้าได้ตัดนิ้วพันนิ้วอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณเนี้ยไม่จำไม่ได้ค่อยได้นะครับหมายความว่า ตัดนิ้วคนเนี่ย มาร้อยเป็นเป็นสร้อยคอใช่ไหมครับเอออะไรแบบเนี้ยให้ได้ครบอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องฆ่าด้วยนะอะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นว่า มามาได้เอ่อเขาเรียกว่ามา ภารกิจสุดท้ายคือพระพุทธเจ้าที่กำลังจะเอา นิ้วของท่านเนี่ยมาใช่ไหมครับมาเป็นนิ้วสุดท้ายอย่างเงี้ย เอออีกนิ้วเดียวก็จะสำเร็จละนะครับที่มันเป็นในทางแบบ เขาเรียกอะไรไสยศาสตร์อะเออนะครับมนต์ดำเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยก็คือสิ่งที่เขาจมปักกับสิ่งที่มันผิดทางคือเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันดีหรือไม่ดีก็เหมือนคนเรานั่นแหละครับไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นผิดหรือถูก แน่นอนว่าสังคมคืออันนี้ขอพาดพิงนิดนึงแต่ไม่ได้คือหมายความว่าอธิบายให้ฟังว่า คนเราเนี่ย แตกแยกออกเป็นสองฝ่าย มันต้องมีฝ่ายหนึ่งที่ผิดถูกไหมครับฝ่ายหนึ่งที่ถูกดังนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า มันการเลือกของคนเราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยถูกทุกคนจะเลือกคิดว่าเราเนี่ยถูกแต่คนอื่นเนี่ยผิด ทุกคนครับถูกไหมดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าแต่แต่แต่กฎเหล็กของโลกใบนี้หรือจักรวาลแห่งนี้มันจะต้องมีผิดหนึ่งอย่างและถูกหนึ่งอย่างเท่านั้นแต่มนุษย์เราทุกคนเนี่ยเข้าข้างตัวเองว่าฉันถูกคนอื่นผิดหมดดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าการขัดแย้งไงครับอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการพิจารณา คือผมจะสอนเสมอว่าให้ตามความคิดและสติของเราให้ทัน คนเราเนี่ยคิดไปหน้าทำไปหน้าไม่เคยส่องตัวเองเขาเรียกว่า ตัวเราต้องรู้จักส่องกระจกคำว่าส่องกระจกมันเป็นนัยยะแฝงสำคัญคือเขาเรียกว่าอะไร กุศโลบายหมายความว่าให้เราเนี่ยตามความคิดและสติของเราให้ทันว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่ สิ่งที่เราทำนั้นมันผิดหรือว่าถูกต้องพิจารณาตามความเป็นจริงอย่ามโนบางคนอย่ามโนไปเลยครับว่าฉันทำถูกฉันอย่างงู้นอย่างนี้ฉันไม่เคยทำใครเดือดร้อนอาจารย์ผมก็จะเคยสอนว่า เราอ่ะคิดว่าเราไม่เคยทำใครเดือดร้อน เคยหันกลับไปมองไหมครับว่าเราอ่ะ สังหารคนไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือเปรียบเทียบ สังหารคือหมายคนที่ที่ที่เราทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ย มีกี่คนแล้ว แต่เราไม่เคยกลับหลังหันไปมองครับ เออ เรามองไปหน้าหมดเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เออ มันเป็นเรื่องที่ที่มนุษย์เราเนี่ยตกมาตายนะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้ อย่าลืมว่ามันเป็นบุญและบาปด้วยนะครับ ที่ที่เราทำในทุกๆวันเนี้ย ดังนั้นเนี่ยตามความคิดและสติเราให้ทัน ตาม ออยู่บนทัดฐานแห่งความเป็นจริง และก็อยู่บนเขาเรียกว่าตาชั่งอะครับ ที่ที่ ถูกผิดเราต้องรู้ ไม่ใช่ว่า ผิดก็ทำต่ำก็รู้ แต่ก็ยังทำอย่างเงี้ยครับ มันไม่ใช่ เพราะว่าอย่าลืมว่ากฎแห่งจักรวาลนี้บอกไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะ ก็ใครทำดีก็ได้ดีนะ อะไรแบบนี้ครับ บางคนก็เข้าใจผิดว่าสิ่งนู้นคือสิ่งที่ดี สิ่งนี้คือสิ่งที่ผิด แต่ทางที่มันอาจจะกลับตาลปัตรก็ได้ด้วยนะครับ แต่หลายคนบอกว่าตกลงยังไงล่ะ อาจจะมีคำถาม ผมก็จะเฉลยให้นะครับ ท่านบอกว่าคือตามหลักพระพุทธศาสนา วิธีการแยกแยะผิดหรือถูกเนี่ย ชั่วหรือดีเนี่ย อยู่ที่เจตนานะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะ มันคือแค่แค่หนึ่งส่วนเท่านั้น คือเอาง่ายๆให้เราเนี่ยรู้จักพิจารณาตัวเองด้วยการที่ตัดสินผิดหรือถูก ก็คือเจตนา เราต้องดูก่อนว่าเจตนาเราเนี่ยดีหรือร้าย ถ้าเราคิดว่าเราทำแล้วไม่รบกวนใครไม่ คือต้องอยู่บนพื้นฐานของสิทธิด้วยนะครับ บางคนเนี่ยเรียกร้องสิทธิแต่ ไปเหยียบย่ำสิทธิของคนอื่นเขา ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นเขา ทั้งที่ตัวเองก็เรียกร้องสิทธินะ มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ไม่อยากกล่าวถึงเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราว ก็โอเค ก็อยู่อย่างสงบดีกว่า เราจะได้ไม่เดือดร้อน คุณก็เหมือนกัน อย่าไปยุ่งเรื่องราวกับของคนอื่นเขา บางคนเนี่ยไปยุ่งกับคนอื่นเขาก็ติดร่างแห กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยก็ทุกข์ทุกเรื่องตัวเองไม่พอ ยังต้องทุกเรื่องของคนอื่น กลายเป็นว่าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ไปหมดนะครับ แล้วก็วงเวียนกง กำกงเกวียนอยู่อย่างนี้ แล้วก็มาบ่น กันระงมกันว่าเดือดร้อนทุกข์ร้อน เอาหาความทุกข์ใส่ตัวเองเองนะครับ ขนาดไม่ต้องหาความทุกข์มันก็ยังทุกข์อยู่แล้วถูกไหมครับ อะไรประมาณนี้ ขออภัยคงจะน่าเบื่อเนาะ จีเรามาเรื่องของการพยากรณ์บ้างนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ การงานการเงินความรัก การงานของคุณเนี่ยคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในราศีสิงห์นะครับ เป็นไฟลามทุ่ง อย่างที่บอกไปอยู่ในกลางธาตุด้วยเหมือนกับตัวคุณ เขาเรียกว่าอยู่ภพปัตตนิคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาชุมนุมกันกับดาวอีกสามดวงนะครับ เป็นสี่ดวง ก็ระมัดระวังมีทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูนะครับ หมายถึง สิ่งที่มันมีอยู่แล้ว สิ่งที่มันดีอยู่แล้ว สิ่งที่มันเป็นมิตรเนี่ย มันจะก่อศัตรู มันจะแตกคอในภายหลัง มันจะแตกแยกแตก เลิกราหย่าร้างกันอะไรแบบนี้ได้ทั้งหมดเลย เพราะมันจะมีคู่ศัตรูที่ร้ายกาจอยู่หนึ่งคู่ ซึ่งดันมาอยู่ในราศีเดียวกันด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ เป็นต้นไปคือดาวอาทิตย์จะโคจรมากุมกับดาว การงานนะครับของคุณ ได้คู่อุบัติเหตุระมัดระวังเรื่องของ คือใครที่จับอาวุธของมีคมเกี่ยวกับเรื่องของอาอาชีพ อย่างเช่นแพทย์ก็คือพวกเข็มมีดกรรไกรอะไรพวกนี้ครับที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยถูกไหมครับก็ระมัดระวังมันจะบาดจะทิ่มจะแทงเอาได้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งนะครับ Food Panda Grab Food ต่างๆนะครับหรือโลจิสติกต่างๆก็คือพวกเคอรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังเรื่องของการสัญจรอาจจะเกิดการเฉี่ยวชนได้นะครับเพราะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารคือคู่อุบัติเหตุด้วยหมายถึงเลือดตกยางออกเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ต้องตกใจอยู่แค่หนึ่งเดือนก็จะผ่านพ้นไปได้ ดีที่ดาวพุธกุมเป็นมหาจักรนะครับหมายถึงอำนาจของดาวพุธจะช่วยเหลือเราได้แต่ต้องมีสติจำไว้ว่าดำรงสติสติมาปัญญาเกิด รอดได้เพราะดาวพุธเป็นธาตุน้ำไหลลื่นเอาตัวรอดได้ดังนั้นเนี่ย มันมีตัวช่วยอยู่แต่คุณต้องรู้จักใช้มันให้เป็นนะครับประมาณนี้ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวตรงกันข้ามกับดาวประจำตัวเลยนะเพราะดาวพุธค่อนข้างมีเหตุผลแต่ดาวราหูคือความอารมณ์ครับไม่มีเหตุผลนะแต่ว่ามันมีทั้งดีและร้ายทั้งคู่เลยนะครับดาวพุธเนี่ยถ้าเผื่อดีก็หมายถึงสติร้ายก็หมายถึง การที่ทำอะไรแล้วประมาทนะครับหรือไม่มีสตินี่แหละทุกอย่างมันก็จะร้ายได้เหมือนกันนะครับทุกดาวเป็นสีเทาหมดต่อไป ระมัดระวังเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนาะก็ก็หมายถึงว่าการปะทะกันอาจจะแตกคอกันอาจจะเลิกราหย่าร้างกันได้นะครับคือสูงสุดเป็นเป็นการเลิกราหย่าร้างกับแตกคอกันกับหุ้นส่วนแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นการปะทะกันก่อนคือดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ย คู่ศัตรูเล็กด้วยมันหมายถึงการปะทะกันให้เกิดการขัดแย้งเรื่องของการวิวาทครับแต่นำมาซึ่งเป็นคดีความได้สูงสุดเพราะเบียนกันกับดาวราหูที่อยู่ในราศี พฤษภซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับหมายถึงตัวเองเนี่ยเข้าไปเสี่ยงด้วยเลยก็หมายถึงว่า ถ้าทะเลาะกันมากๆโดยที่ไม่รู้จักยั้งยับยั้งอารมณ์ตัวเองเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็คือเป็นคดีความได้การฟ้องร้องกันเกิดขึ้นได้นะครับรับรองว่าจะต้องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายหลังจาก คำพยากรณ์นี้ออกฤทธิ์ก็คือประมาณกลาง เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนาะก็รอดูแล้วกันว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรโกลาหลแน่นอนนะครับ ประเทศเรายังต้องเจออะไรอีกเยอะครับรวมทั้งโลกด้วยเนาะรับรองว่ามัน แน่นอนเยอะแยะมากมายนะครับต่อไปเรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินของคุณคือดาวพฤหัสบดีกุมตัวดาวการเงินมากุมตัวเนี่ย นะครับได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์แปลว่า ฉลาด ฉลาดเรียนรู้ฉลาดทันคน อะไรแบบนี้แต่มันถอยหลังแล้วนะครับหมายถึงว่า ระมัดระวังเรื่องของการ ตรวจสอบการรีรอบต้องต้องมาแล้วนะครับมันทุกอย่างมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่าดาวพฤหัสบดีถอยหลังหมายถึงการตรวจสอบการริรอบการทวนความอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาหมายความว่ามันจะไม่ได้ในสิ่งสิ่งนั้นในตอนนั้นแต่จะต้องยืดหรือยาวออกไปก่อนนะครับอย่างเช่นใครที่สอบ อ่ามีการสอบผลประกาศสอบจะเลื่อนออกไปครับมันจะไม่ บางทีตกหล่นด้วยนะแล้วก็ เออค่อยประกาศชื่ออีกครั้งหนึ่งได้อะไรแบบนี้มันจะต้องแบบ คือดาวพฤหัสบดีมาจาก อุพยราศีเขาเรียกว่าราศีปลายธาตุหมายถึงจะต้องมีมีการแปรปรวนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมีลักษณะของเอ่อพวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหมายถึงทำอะไรแล้วจะต้อง ครั้งที่สองครั้งที่สามจะดีกว่าครั้งแรกอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีคำพยากรณ์พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ แต่ไม่ค่อยทำนายหรอกเพราะว่าส่วนมากจะทำนายในลักษณะของ คนมากกว่านะครับทีนี้ เรื่องของการเงินจึง หมายถึงว่ามันฝืดเคืองหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเคยได้มันกับ เออต้องรออ่ะคือคือบางที มัน มันเห็นว่ามันจะได้แต่มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีนะครับอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลไปมากนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมันยังไปได้อยู่เพราะว่าจะได้คู่มิตรด้วยในเดือนนี้นะครับก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดีเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาเป็นตัวช่วยเรานะครับดังนั้นเนี่ยพยายามปรึกษาคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาแต่มันก็นำมาซึ่งการแตกหักเลิกลาหย่าร้างได้จากการที่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ดังนั้นเนี่ยควบคุมอารมณ์ให้ได้เพราะดาวอังคารมันร้อนแรงเหลือเกินอยู่ในราศีธาตุไฟกลางธาตุอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงไฟเสถียรทำให้อารมณ์ร้อนทั้งคู่ก็จะปะทะกันแต่ถ้าคุณอารมณ์เย็นมันจะกลายเป็นว่าคู่พึ่งพิงกันได้เลยอย่าลืมนะครับว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือเลขแปด ส่วน ดาวคู่ครองของคุณคือเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเป็นเลขมหัศจรรย์ครับเลขแห่งความสำเร็จสังเกตดูได้ว่าทุกราศีเนี่ย ดาวประจำตัวรวมกับดาวคู่ครองจะได้เท่ากับเก้าเสมอนะครับนี่คือวิชาที่แบบว่ามันคือความ แปลกประหลาดมหัศจรรย์แต่มันไม่ใช่ความมหัศจรรย์มันคือการที่อยู่ในธรรมชาติแต่เราแค่ไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ เลขเก้าก็เหมือนเก้าหน้านั่นแหละนะครับพอเวลารวมตัวกันแล้วเนี่ยมันดีกว่าการที่เราอยู่โดดๆเพราะเลขแปดมันจะไม่มีทางเป็นเลขเก้าได้ถูกไหมครับแต่ถ้ามีบัดดี้มีคนคอยช่วยเหลือมาอีกหนึ่งก็คือเพศตรงข้ามคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยทำให้มันสามารถกลมกลืนกันเหมือนจิ๊กซอว์ครับอยู่อย่างโดดๆมันก็ไม่เป็นภาพได้แต่ถ้ามันมีการต่อกันเมื่อไหร่มันก็คือการคลิก connect กันอะไรแบบนี้ครับก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้เนาะต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของคุณก็บอกไปแล้วเนาะก็ระวังเรื่องของการปะทะกันเรื่องของอารมณ์เรื่องของการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับมันจะมีเรื่องวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะดาวเกตเนี่ยเล็งลัคนาและเล็งอ่าไม่ใช่กุมกับดาวคู่ครองก็จะแปลว่ามันจะมีปัญหาวุ่นวายยิบย่อยเนี่ยกวนใจแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กๆน้อยๆ เกิดการปะทะกัน ทะเลาะกัน โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่ต้องตกใจหนึ่งเดือนเท่านั้นเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปได้พยายามอยู่กันห่างๆเอาโควิดเป็นข้ออ้างเอาโรคระบาดเป็นข้ออ้างว่าพยายามห่างกันหน่อยนะในเดือนนี้อะไรแบบนี้ครับแล้วค่อยมาดีกันในหมายถึงว่าปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณ เดือนหน้าอะไรแบบนี้ก็จะทำให้ต่างคนต่างอยู่บ้างก็จะทำให้ปัญหานั้นลดน้อยลงการปะทะกันน้อยลงเนี่ยครับมันก็จะรู้สึกว่ายืดยาวออกไปได้อะไรแบบนี้ก็ก็ใช้ข้ออ้างด้วยกันบอกว่าเออเราต้องห่างกันบ้างนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการติดเชื้อได้ง่ายอะไรแบบนี้ก็เป็นข้ออ้างที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลที่ดีด้วยนะเพราะมันคือความจริงไม่ใช่หมายความว่า เอ่อ คือเหมือนกับยิงนกนัดเดียวได้อ่ะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอย่างเงี้ยครับอืมก็ทั้ง ทั้งความสบายใจ ที่ไม่ติดโรคกับ ด้วยความสัมพันธ์ด้วยที่มันจะสามารถยืดยาวออกไปได้นั่นเองนะครับเนี่ยก็ ในเดือนสิงหาคมหกสี่นี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยเข้าใจรูปแบบดวงดาวเข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิตและเข้าใจตัวเองหรือเปล่าถ้าคุณเข้าใจทั้งหมดนี้คุณก็แล้วก็คำพยากรณ์ที่ผมถอดความออกมาให้นะครับถ้าเข้าใจก็สามารถเป็นคนดวงดีได้ตลอดกาลนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ